สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดี จะมาหาสามีให้น้องโลโฟกันครับผม ดูครับ หลังจากที่ผมรอคอยมานานแสนนานน้องก็บานพร้อมกัน เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ดูความน่ารักของน้อง ดอกน่ารักตะมุตะมิมาก ทีนี้เราจะมาหาสามีให้น้องกันนะครับ ผมก็จะเอาพู่กันนะ กันเนี่ยนะหรือปั่น จะเอาพู่กันนี่ ปั่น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 เป็นการผสมเกสรนะครับ ช่วยน้องผสมเกสรนะครับ นี่นะ ผสมคำต้นอย่างนี้นะ ผมก็ปั่นคำต้นนี้นะ นี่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 เห็นไหม เคลียร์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 จริงๆก็จะมีพวกแมลงนะช่วยผสมแล้วนะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับ เราก็ยัดเยียดความเป็นสามีภรรยาให้แก่น้องๆกันเลยนะครับผมนี่นะนี่นะนี่เห็นไหมมันจะมีละอองเกสรติดมาอยู่เห็นไหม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  นี่ที่ปลายพู่กันนะผมก็ปั่นเลยครับนี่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  ปั่นเลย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  ปั่นเลย นี่ปั่นข้ามไปอย่างนี้นะปั่นข้ามไปอย่างนี้นะ ปั่นข้ามไปอย่างนี้นะชึบ ชึบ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 ปั่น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 นะครับเรามาดอทุย เดี๋ยวเราจะมารอดูผลกันนะครับว่า มันผสมแล้วมันจะติดไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าตาลูกออกจะมาเป็นยังไงนะครับ ผมจำชื่อ ของมันไม่ได้แล้วเป็นโลโฟพันธุ์ไหนเนาะถ้าพี่ๆคนไหนรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ นี่พันธุ์นี้นะ กับอันนี้เห็นไหม ผมก็จะปั่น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 เคลียร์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 มัน ยัดเยียดความเป็นสามีให้แก่มัน นี่นะ วันไหนไม่บานก็แหวกซะ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอมาดู อัปเดตติดตามผลกันนะครับว่า มันจะติดไหม หรือว่าน้องจะออกมาถ้าติดแล้ว ฝักน้องจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็พอแล้วเมล็ดจะหน้าตาเป็นยังไงก็รอติดตามอัปเดตต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับ